พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโมโลกุตตโร วะโร สังโฆ มัคคาภาลาโทจา อิเจตังรัตนัตตยัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัตถวา อันตรายาจะนาสันตุ สัพพะโสติ ภาวันตุโน กราบ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสัทธาวะ ตะ วันทามิเตตถาคเตสยานิจุงวิจุงลักขณทายา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุมุ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสั
มพุทโธ วิชชาจะรณะสัมปันโน สุคะโต โล สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ วา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุ เอวังตวัง วิชโย โห
ไปเพิ่นแน่น่ะ บัดนี้นี่ผู้ยังเด้อ บัดนี้นี่ลุกขึ้นเด้อ บัดนี้ลุกไปพ่อใหญ่ทางนี้ ให้ออกซื่อติ เอา เทื่อละแปดแม่ เทื่อละแปดแม่ นับเป็นแปดแล้วกัน
มา มา ไป ไปเลยไป
เอาสาธุ แล้วก็ถวาย แล้วก็ออกมา ผู้ว่าทางไหนนี่ก็ลุกขึ้นมา
มา เสียงเงียบไม่นวล
เนี่ยเรียนเอาทุกจ้า ให้ผู้ใดเรียนได้เอา
โทรมาเนี่ยก็ได้ โทรมาเลย บ่เป็นหยัง
แม่ครัวไปตามมา
แม่ครัวคือบ่มาเนาะ เอาไปปัดว่านั่น มา มา
แม่ครัวเมียบางส่วน
นี่ ผู้ใดอยู่นั่นล่ะมา
ออกไป
ออกไป อันแม่ผู้จ้าแล้วก็เอามาให้พี่ก็ได้มา ไปอยากลุกไปเนี่ย โอ้ เอามา เอามานี่ให้ลาไปถวายนำก็ได้
ออกไป
มองนี่ก็สองนั่นล่ะ อันหนึ่ง สอง สาม เข้าที่ ระวัง สาธุ
ลงปีใดบ่ได้ก็บอกนะล่ะ มาอีก มาอีก มา มา ได้ล่ะเดี๋ยวนี้
มา มา มา
อาจารย์ลุก เจ้า
ไปอีกรอบ ผู้ใดบ่ทันนี่ก็ไปครบนะ
มา ผู้ใดบ่ทันถวายมาเด้อ
ถวายแล้ว ถวายอีกก็ได้
นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นมื้อตักบาตรเนาะ วันที่ 17 มี ค 2567 พี่น้อง หลังจากที่ 15 เชิญพระเวสเข้าเมือง 16 เทศน์นะครับ เทศน์พระเวส วันนี้วันที่ 17 เป็นการทำบุญตักบาตร เป็นวันเสร็จสิ้นในการทำบุญผะเหวดประจำปีของพี่น้องชุมชนวัดทุ่งลำธารบ้านดอนพยอม ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ค่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ท่านผู้นำทุกคน โดยเฉพาะ คุณครูบาอาจารย์นะพี่น้องนี่ละ การทำบุญการสร้างบุญพี่น้อง ต้องร่วมหลายๆคน พี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน พี่น้อง บ้านน้อยๆคนน้อยๆก็มาเฮียน3เฮียน4เฮียน5เฮียน6มาเบิดนะครับผม
นั่งลง
ทำบุญผะเหวดบุญประจำปีประเพณีอีสาน
นี่สิจอบได้ไอ้บาปได้ตัวหัวกันแต่วันนึง คือความแจ้งบาปว่า เอ๊ะบาปนี่ก็บ่แจ้งความที่ดีเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
สุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังพุทธกังวรังพุทธัสสะ
ปูเชมะสาธุ จับปลาเขา จับปลาเขาเด้อ ตุบาตุบาอะไร
จ้า
อิมานิมะยังพันเต
มายังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
ตะกะภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตา สัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยาวหัง โหตุ อนาคเตกาเล
อนาคติกาเล
สัพเพปุญญานิ
สัพเพปุญญานิ
กาลโลกัมหะ
ปรโลกัมหา
มาตากสายันตุ
มาตาภาษายันตุ
อิมัง
อิมัง
อุทิทิสามา
อุทิศสามา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
มาตกภัตตาหาร
มาตกภัตตาหาร
พร้อมกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
แล้ว
จงเกิดประโยชน์และความสุข
จงเกิดประโยชน์และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
จงได้มารับเอาผลทาน
ได้มารับเอาผลทาน
ที่พวกข้าพเจ้าน้อมนำมาถวายในครั้งนี้เถิด
ที่พวกข้าพเจ้าได้น้อมนำมาถวายในครั้งนี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ
ครับเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับในการทำบุญ ตักบาตรนะครับในช่วงเช้าวันที่ 17 มีนา 2567 นะครับ อนุโมทนาบุญเด้อผู้กา ก็บัดนี้ก็ฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล เตรียมน้ำยาเด้อบัดนี้ นะครับผม
เสร็จแล้วก็เตรียมตัว ตั้งจิตตั้งใจ บุญเฮาแล้วก็อุทิศส่วนบุญ เอาบุญแล้วก็เพื่อบุญให้ผู้อื่นนำเพื่อให้สรรพสัตว์คือยายจันทร์ละว่าเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเปรตอสุรกาย ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปก็ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในมื้อนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ด้วยเถิดยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติ
โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส